ถามว่าจะทำไหม ทำเดี๋ยว
ที่เขาว่าของเซเว่นชอบแพง
มาได้ก็แม่เข็นรถมาให้
เราอยากจะให้รู้ในชุมชนเราก็จะอัปเดต
ค่ะก็ประสานมาที่ศูนย์ก็ จะทำตรงนี้ให้ ค่ะ อย่างขาดอุปกรณ์ได้วันละหลายหลายครั้งเนี่ยเพราะว่าเราก็พอมี ทุนทรัพย์ดำรงชีวิตอิสระที่เราก็มีเครือข่าย IL อยู่
ตัวแทนของบริษัท CPO นะคะ ซึ่งเป็นโครงการไทยไม่ทิ้งกันนะคะ
อุทัยวันพึ่งทองนะคะ จาก ผู้ในการศูนย์รวมชีวิตอิสระคนพิการอำเภอตาคีนะคะ จังหวัดนครสวรรค์ ก็รู้สึกขอบคุณนะคะบริษัท CPO นะคะที่เป็นจิตอาสาเพื่อนำแพมเพิร์สและอุปกรณ์ใช้ต่างๆนะคะมามอบให้คนพิการใน ที่ศูนย์ในวันนี้นะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่ดีที่เห็น ทุกบริษัทหรือว่ามีส่วนร่วมในการช่วยเหลือคนพิการในหลาย ๆ จังหวัดนะคะ ต้องขอขอบคุณทางบริษัทที่ ได้ช่วยเหลือคนพิการในวันนี้จาก เดี๋ยว เบอร์โทรศัพท์ที่จะเป็นไลน์นะคะเดี๋ยววันนี้ก็คือ ในส่วนของที่ลง